<laughs> ติดตามแล้วใช่ไหมคุณ
ติดตามว่า ได้ไหม
เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะค่อยเดี๋ยวพี่ค่อยลงคลิปตอนเย็นเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายก่อน ถ่ายได้สิบหกวิแล้วเนี่ย <laughs>
อะไร เดี๋ยวมาดู
อุ้ยพี่พันวาดอะไรอ่ะ สวยจังเลย
ใครบอกพี่ว่า
ก็พี่เขียนพี่เขียนหนังสือใหญ่อะสำหรับหนูหนูก็เรียกว่าวาด
เดี๋ยวพี่ปายกลับไปพี่ปายไปส่องผีนะ
ไม่ดูวาดนี้ เขียนอะไรอ่ะ
ส่อง ใครเปิดไฟ
ไม่รู้สิ
เปิดทำไมปะพี่ปายไปไปปิดกัน พี่ปายปิดไฟ
ปิด <laughs> เอ้ย no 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 no
อ่ามามาเดี๋ยวผมไปไป อุ้ยทำไมอะไร
กลัว
มันค่อยๆเองออก
พี่จะวาดรูป
นี่ไงพี่ปาย
ก็พวกหนูไม่อยากเรียนกับครูตาบอด มองก็มองไม่เห็น จะมาสอนพวกหนูได้ยังไง
คุณคิดยังไง ถ้าวันหนึ่งคนตาบอด จะเป็นครูสอนคนตาดี
โอเค วันนี้เราเจอกันคาบแรกนะ เดี๋ยววันนี้เราเช็คชื่อกันก่อนดีกว่าว่าเรามาครบกันหรือเปล่า นาริสรา อ้าวนาริสราไม่มา
ไหนครูตาบอดวะ
ไม่มา เอ่อนัทธิดา
ทางโรงเรียนอ่ะ มีคำสั่งให้พี่มาสอนแทนครูไอซ์ก่อน
ครับ
น่าสงสารเนาะ
น่าสงสารมากเลย ขอพิงกล้องหน่อยนะ
ครูไอซ์
อย่า
จบครุศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเกียรตินิยม
ขอพิงกล้องหน่อยนะ
อ่ะเดี๋ยวคุณจะถ่ายให้
อันดับหนึ่ง ในขณะที่ไม่
ไม่พี่จะ
ก็คน
มีใคร
ถ่ายวาดรูปพี่จะ
แรกนะครับ
เชื่อว่าเขาจะเรียนได้
ถ่ายวาดรูป ถ่ายให้หน่อย
วันนี้เราก็จะมาถ่ายรูป
ไปปิดประตูดิปาย
หมดอย่างนั้นแหละ
แป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน
เนี่ยคนนั้นน่ะคนสุดท้ายอ่ะ
เอ้ย ใช่ครูตาบอดจริงด้วยอ่ะ ลูกเราจะเรียนรู้เรื่องเหรอ
เรียน
ทำดีๆคุณจะทำ
อุปสรรคที่ก้าวข้ามได้ยากที่สุด ไม่ใช่ความพิการ แต่เป็นทัศนคติของคนในสังคม
ทางคณะกรรมการได้ประชุมกันแล้ว อยากให้ครูไอซ์ไปช่วยงานที่ห้องทะเบียนค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมขอพูดอะไรหน่อยครับ
เชิญครับครูไอซ์
ถ้าจุดมุ่งหมายของโรงเรียนคือการพัฒนาเด็ก ถึงผมจะมองไม่เห็น
งั้นก็ ออกจากกลุ่มได้ปะ
แต่ขอให้ผมได้สอน ได้เห็นอนาคตที่ดีของเด็กๆด้วยนะครับ
สิ่งที่ทำให้ครูไอซ์ไม่เคยยอมแพ้
อ๋องั้นไหนก็จะได้ออกจากกลุ่มเนี่ย
คืออุดมการณ์ ของความเป็นครู
แบบ เอ้าเรียกแค่ถามวิธีป้ายค่ะ
สอนห้องธรรมดายังยากเลย นี่ต้องมาสอนห้องท้ายๆ น่าหนักใจแทนเขานะครับ
อุ้ยลืม พี่เจมส์
ไปสยามมาไปดิปะ
สามคนนั้นน่ะหยุดก่อน
อุ้ยลืมพูดอ่ะโทษทีนะหนูพูดผิดอ่ะตามจริงต้องเรียกว่าพี่แต่หนูไปเรียก
เมื่อเช้าทำไมไม่เข้าเรียนคาบครู
ก็พวกหนูไม่อยากเรียนกับครูตาบอด
ว่าครูเฉยเลยโทษทีนะพี่เอ๋ย
มองก็มองไม่เห็น จะมาสอนพวกหนูได้ยังไง
แล้วครูต้องทำยังไง เราถึงจะเข้าเรียน
งั้นครูก็ลองเดินมาหาพวกหนูโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าดิ
เพราะมันออกไปแล้วเหรอพี่ฮะ
ใช่ครูทำได้ปะล่ะ
หานี่แม่งเมาอะไรวะ พี่เนทเขาเมาอะไรพี่ฮะ เวลาขำปากตัวเองเลย ได้อย่างเอ๋ออะทุกคน
น่าสงสาร
<laughs> เออ เออเสียง
เสียงอะไร
ได้ ได้อย่างได้อะ ไป ไป เอา อุ้ยกดผิดอีกแล้ว อย่าบังแสง
เจ็บไหม
ไปอย่าบังแสง
อะไร หนูผิดด้วยเหรอ
ผิดสิ บังแสงใช่ไหม สี่สี่
พี่ปาย
อุ้ยหน้าไม่เท่ากันเลยอ่ะดูดิ
บังแสงบังแสง
ขอโทษ
นอนฝั่งนี้เอาฝั่งนี้
อืมได้ดูได้ดู อืมหน้านี้น่ารักดีถ่าย ไหนอุ้ย
สิ่งที่เราทำบางทีเราอาจจะดื้อบ้าง
มัน ไม่ได้ส่งไม่ได้
ครูไม่เคยโกรธเราเลย ครูอาจจะดุไปบ้าง แต่สิ่งที่ครูทำเนี่ย ก็เพื่อครูอยากเห็น ครูอยากให้เราเป็นนักเรียนที่ดี
<laughs> โอ้เขาพูดแล้วอ่ะเขาพูดแล้ว
อยากให้เรา มีอนาคตที่ดี เราทำเพื่อตัวเองบ้างนะ
โอ้ยน้ำตาจะไหล
อ่าไม่ เดี๋ยวภาพนี้ดิ อุ้ยมันไปเมายาอะไรอ่ะ อืมมันภาพนี้ไม่ได้
Temperature เมื่อกี้มีเพื่อนบอกว่าแปลไม่ออก has a high temperature คืออะไร
ไม่เอา
เออ มีไข้สูง
ไม่เอา ภาพนี้ ไม่ได้ กิจกรรม
ก็เสร็จการวาด